สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ Yaa Oagui พาทุกคนมาที่สามย่านมิดทาวน์นะ วันนี้ยาก็จะมาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ ชื่อร้าน ซูชิฮีโร่นะ ก็ตอนที่ยามาเนี่ยมันประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ภายในร้านคนก็ยังไม่เยอะนะ ซูชิฮีโร่ก็สัญลักษณ์นี้เลยนะทุกคน ภายในร้านเนี่ยก็ อันนี้บรรยากาศหน้าร้านเนาะ ภายในร้านนะคะก็จะโปร่งโล่งสบาย นั่งชิลๆแบบนี้ได้เลยนะ คนก็ยังไม่มาทานข้าวกันนะ อยากก็ทานกันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นการจัดจานของที่ร้านซูชิฮีโร่นะคะ ก็เดี๋ยวเรารออาหารอยู่เนาะ และแล้วอาหารเราก็มาเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็เป็นแซลมอนซาซิมินะทุกคน สั่งส่วนท้องกับเนื้อผสมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ น้ำจิ้ม ซีอิ๊วค่ะ ใส่ซีอิ๊วกันก่อนเลยนะ ชวนเพื่อนๆทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ
ปีเตอร์
ใครหิวแล้วบ้างมา เริ่มทานกันเลยนะ มาชิมซาซิมิส่วนท้องกันก่อนเลยนะคะ
เราจะกินแซลมอนของเรา
ชิ้นใหญ่ดีนะคะ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็แก้มด้วยหัวไชเท้าหั่นฝอยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมตรงส่วนเนื้อกันบ้างนะคะ ก็จัดเรียงให้สวยงามแล้วก็กินวาซาบิแบบนี้เลยนะคะ แก้ปวดหัวได้เลยนะทุกคนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะทุกคน ตอนนี้ยาก็ <laughs> มีปัญหากับการใช้ตะเกียบนะคะ ก็ยังใช้ตะเกียบไม่ถนัดสักทีนะ ใช้มาครึ่งชีวิตแล้วนะคะ หรือค่อนชีวิตแล้วเนี่ย อื้อหือ เรามาชิมกันนะ โอ้โห เต็มปากเต็มคำอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะทุกคน มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนชอบ โอ้ย ตอนนี้วาซาบินะกำลังขึ้นสมองยาเลยนะคะ ก็ทำให้สมองโล่ง แล้วก็น้ำตาซึมได้เล็กน้อยเลยนะทุกคน เคี้ยวเพลินๆตุ้ยๆเลยค่ะ และนี่นะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยาชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือปลาไหลนะ ข้าวห่อปลาไหล เออ ยาก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ ข้าวปั้นหน้าปลาไหล อ่ะ ก็แบบนั้นแหละ เรียกตามถนัดละกันนะเดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำจิ้ม
อันซีนกินลูก อันนี้สุกทานได้หมดเลย
วาซาบิกับซอสกันนะทุกคน เนี่ยยาชอบกินมากๆเลยนะสำหรับปลาไหลนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าถูกใจไหมอันนี้
อืม ฉันชอบอันนี้อร่อย
มีคนถ่ายไหมถ่ายไหม มีคนมองไหม
และเมนูต่อมานะคะก็เป็นข้าวปั้น รวมนะ อันนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่าเกือบ ห้าร้อย หรือ ห้าร้อย นี่แหละนะ อยากก็จำไม่ได้นะ อย่าคิดว่ามันคุ้มกว่ากว่าการสั่งแยกนะคะ อยากก็ชอบกินอันนี้มากเนาะ ข้าวปั้นหน้าไข่กุ้ง ส่วนน้องไข่ซินชอบกินข้าวปั้นหน้าไข่สีเหลืองๆนั่นเนาะ เดี๋ยวยายจะชิมอันนี้ค่ะ
โอ้ย อือหือ อืม ได้ยินเสียงเคี้ยวปะ
เมนูต่อมาภูมิใจนำเสนอเลยจ้า แทนแทนแทน อันนี้นะเป็นเนื้อวากิว เอ ห้า นะ เป็นยังไงจ้า น่ากินมาก ย่างซีอิ๊วกับหม้อไฟ หินแบบนี้นะคะ ยาก็อยากได้หม้อแบบนี้สักอันหนึ่งนะทุกคน
กลับด้านก่อน
ตอนนี้ยาก็ทำการปิ้งให้สุกนะ
เห็นปะ
เพราะว่ายากับเด็กๆก็จะมีปัญหากับการ
ส่วนทางไม่สุกไว้ให้ป๊า
ถ้าทานเนื้อไม่สุกนะคะ มันก็จะแบบปวดท้องเนาะ อันนี้คุณปาเขาก็จะกินแบบ
ป๊าชอบกินแบบไม่ค่อย
กึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ
ก็ไป
เมนูนี้นะคะก็ประมาณ ห้าร้อย นิดๆค่ะ
เอาละ มีเตาอย่างนี้เจ๋งอะเราซื้อไปไว้บ้านสักอัน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะนะ กินคนละชิ้น อืม มันนุ่มมาก
信息的行为里面，所以现在可能也是慢慢在恢复，说以前很多的人都会出现这种会，现在会好一点，要慢慢来了。
ละลายในปากเลยอ่ะ
那你
อ่ะไปชิ้นหนึ่งกินปะ
有办法来广州、深圳再
ใครชิมกิน
อะไรเนี่ย
到很多
เคี้ยวแค่สองคำเลย
ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นซุปหอยลายนะ อันนี้พี่อันซินสั่งมานะคะ ซุปหอยลายถ้วยนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ รสชาติดีทีเดียวค่ะ และอันนี้นะคะก็เป็นปลาหมึก ย่างซีอิ๊วนะคะ มาเป็นเซต มีข้าว มีสลัดผัก ก็มีกิมจิ แล้วยังมี ซุปมิโซะ ร้อนๆอุ่นๆมาให้ทานด้วยนะคะ และเมนูโปรดสุดของน้องไคซินนะคะ ก็เป็น กุ้งทอด เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้ย กุ้งอะไร นึกสิ นึก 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 เออ กุ้งชุบแป้งทอด กุ้งเทมปุระทอด โอ้โห คิดตั้งนานนะ แล้วก็มีข้าวกระเทียมนะ จิ้มกับ น้ำจิ้มของเขาก็เป็น เอ่อ น้ำส้มสายชูหวานๆนะคะ อันเนี้ย แป้งเขาดีมาก แล้วก็เนื้อกุ้งอร่อยนะ ชอบ อันนี้ก็เป็นคัสตาร์ดนะคะ ปิดท้าย อันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดเขาเป็นของแถมนะคะ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
จำไม่ได้อีกแล้ว บ๊ายบายค่ะ